สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับช่อง Fuse Ty อีกแล้วนะคะ ก็วันนี้จะพาทุกคนนะคะมา react รีใจกันอีกแล้วเนาะกับวง TREASURE นั่นเองนะคะกับ เอ็ม วี Volkno นะคะ ซึ่ง เอ็ม วี Volkno นะคะเป็น เอ็ม วี ของ unit เนาะก็จะมีพี่ฮยอนซอกนะคะโยชิฮารุโตะนะคะสามคนนี้เนาะก็ดูไปแล้วรอบนึงแหละ แต่ลืม react นะคะ ก็เลยจะมา react อีกรอบ ก็ไปกันเลยทุกคน let's go เริ่มจากการเปิดแท่งไฟก่อนลืม ไปค่ะ เออตื่นเต้นนะเอาดีๆตื่นเต้นนะรถรถมาว่ะ Oh my god โอ้ย อุ้ยไฟมา ไฟมาแล้ว อุ้ยโคตรเท่ อย่างเท่เลย โอ้ยพี่ตอกโคตรเท่อะโยชิปะ มึง Oh my god จงรถอะทุกคนจงรถอะอย่างเท่อะน้องๆดูดิแล้วก็ใส่ฟันด้วยปะโอ้ยอย่างเท่อะโอ้ยพี่โยชิโอ้ยเขามาว่ะ Oh my god เฮ้ยโตอ่ะโอ้ยทุกคนดีพูดไม่ออก Oh my god โอ้ยตกโคตรมาจะร้องโคตรรุนแรงอ่ะโอ้ยโตตายแล้วฉันตายแล้ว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 โอ้ยโคตรแรงอ่ะโอ้อย่างเท่อะโอ้ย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 พี่โยชิควบรถว่ะคนอื่นควบมาพี่โยชิควบรถแกเลิศโอ้ย เอ็ม วี ลงทุนเวอร์โอ้ยยังหล่อเลยอ๋อโอ้ยไฟลุกเฟอร์โอ้โหโคตรสุดอะ โอ้ทุกคน ดูดิ ก็คือยังไม่มีใบขับขี่เนาะก็เลยต้องใช้รถลาก โอ้ my god โอ้ทุกคนดีมากเลย โอ้ย โอ้โห โอ้ยโคตรเท่อะ อะไรมันจะเท่ขนาดนั้นน่ะ โอ้ยดีมากเลยแต่เมื่อกี้วิสอกมากน่ารักมากอะทุกคนปิดปิดแท่งไฟก่อนแบบนึงอะ ก็ จบไปแล้วนะคะทุกคนกับ เอ็ม วี Volkno นะคะก็ เดือดเนาะเดือดมากปะ แบบไฟลุกแบบพุบพับพุบพับพุบพับเลยอะทุกคนแล้วก็ รู้สึกว่าหยิกหลังฮัลโหลอยู่นะแบบอืมดูดูลงทุนกว่านะแต่ก็ก็ดีเนาะมันดีเออทุกคนมันดีก็ เดี๋ยวเราจะไปหวีดต่อแล้ววันนี้เราจะมาจบกันแค่นี้นะคะทุกคนก็ ถ้าทุกคนชอบนะคะอย่าลืมกด subscribe กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะคะวันนี้ลาไปก่อนนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ